สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม MR.ISEEYOU วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บโยกังกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงการปรับปรุง patch นะประจำวันที่ 23 เมษายนนะครับ 2563 นะครับผม patch นะครับยังคงเป็นแบบ กิจกรรมที่มีอยู่ก็คงจะเป็นขวดนะครับผมนะตีบอสอะไรอย่างนี้นะครับผมยังมีอยู่นะผมแต่สิ่งที่ เพิ่มเติมนะครับผมก็น่าจะมีspecial โยกัง Day ไม่ใช่ อันนี้ทุกวันที่ 28 มันมีอยู่แล้วทุกเดือน นะครับผม Ready Login นะครับผมนี้แหละกิจกรรมที่ 2 นี่แหละครับนะ รับไอเทมได้ทุกวันนะ เพียงแค่คุณ อยู่บ้านล็อกอินเกมนะครับผม save เชื้อเพื่อชาตินะครับผมนะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนถึง 14 พฤษภานะครับผมก็จัดไปไฟกระพริบถือว่าหลายวันกันเลยทีเดียวนะครับผม 3 อาทิตย์ ใช้คำว่า 3 อาทิตย์นะครับผม สิ่งที่สุ่มได้นะครับ จะมีไอเทมทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับผม แหวนพุทโลกีนะฮะคุมจิต 40 per event นะครับ แต้ม dungeon 100 point นะครับผม ยาเม็ด5สีกิจกรรมนะครับ แผ่นป้ายยุทธ1วันนะครับผมยาเทพไร้มนทินนะครับผม สุดยอดนะครับผม ของรางวัลทั้งหมดทั้งมวลผมมองว่ามันได้นะ แหวนพ้นมีราคาสูง คุมจิตใช้เก็บเวล ดาแต้มดันมันดูว่าล็อกคลังสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ แต่สายลงดันสายฟรี สายลงฝึกฝนเอ่ยนะครับ ลง dungeon ประเภทสุสานไขพ้น หรือแม้กระทั่งดันเซียน นะครับผมรู้สึกว่าได้นะครับผม ยาเม็ด5สีกิจกรรม อันนี้ก็กดเล่นไว้ตี กดไว้เวลอะไรก็แล้วแต่ ป้ายยุทธนะฮะสายเวลนะครับ แล้วก็ยาไทยมนทินนะครับ ฉายาพ่อทุกสถาบันเลยแม่ง ราคามันเลยสูงหน่อย แต่ปัจจุบันเนี่ย ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากมายก่ายกองอะไรนะครับผมเพราะมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆสำหรับยาไร้มนทิน นะครับผม นะถือว่าเป็นการเก็บเลเวลแบบกระจุยกระจาย อึดถึกทนและบึกบึนอ่ะ นะครับผมประมาณนั้น ก็วัดใจนะครับ ตัวละครตั้งแต่เวล10รีทุกวันนะครับผมรับได้วันละครั้ง ไม่จำกัดว่า1 ID 1 ครั้งใช่ไหม โอเค แค่ตัวละครเวล10ขึ้นไป นะครับ Play for How to นะฮะอ่ะเล่นอยู่บ้าน นะครับผมกิจกรรมนี้1 สัปดาห์นะครับ 23 จนถึง 30 นะครับผม ก็เป็นไอเทมลดราคา นะฮะ 1,000 ชิ้น ทุกเซิร์ฟเวอร์ไอ้เหี้ยจะทันหรือเปล่า ซื้อสูงสุด 5 ชิ้นต่อ ID นะครับผมอ่ะดูฮะพ่อค้าแม่ค้าคงจะดึงกันกระจุยกระจายใช่ปะ เป็นแบบเดียวได้หมดนะเป็นของ shop เดียวได้เดียวได้เดียวได้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ 12 ครั้งครับ ราคาแม่งมึงลดแหลกมาก กูไม่ได้ตาฝาดหรือตาลายไปใช่ไหม แน่ ลดแหลกจริงอันนี้ <coughs> เวนเจ้าตำหนิ30 วันอ๋อ กระเป๋าเป้ครับ อยากได้อยู่สิ่งนี้ นะครับ กิจกรรมสนับสนุนพรรคคนบัน นะครับผม หยดน้ำครับเพิ่มเลือด29ก็ประมาณ20 บาท25 บาท นะครับผมถ้าพ่อค้าไม่ขาดกิจกรรมโควิดยังคงเหมือนเดิมตีบอสกิ่งจียังมีอยู่นะครับผม นะฮะ แล้วก็หวนคืนก็ยังอยู่นะฮะกิจกรรมก็ยังคงมีอยู่ สิ่งที่เพิ่มเติมก็มีอันนี้เปลี่ยนไอเทมใหม่ นะฮะ เล่นเกมอยู่บ้านเนี่ยเปลี่ยนไอเทมใหม่นะครับลดราคาของช็อปอ่ะง่ายๆนะครับผมแล้วก็กิจกรรมสุ่มนะล็อกอินสุ่ม 3 อาทิตย์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมนิวเตอร์ซีอยู่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย